สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมเลยครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้มาอัปเดต ไก่ไข่เล็กฮอร์นขาวหงอนจักรครับผม ลูกเพาะจากตู้ฟักไข่ DIY หรือตู้ฟักไข่ทำเองครับผม อายุตอนนี้ก็ 2 เดือนหน่อยๆ แล้วครับ สำหรับไก่ชุดนี้เป็นชุดแรกครับ ทั้งหมด 9 ตัวครับ นี่ ไก่ไข่เล็กฮอร์น จริงๆ แล้วชุดนี้มันจะมีลูกผสมอยู่หลายตัวอยู่ครับ เป็นผสม พ่อเป็นเล็กฮอร์นขาวหงอนจักรครับ ส่วนแม่เป็นไก่ดำมองโก โดยเฉพาะตัวนี้ครับ นี่ตัวใหญ่นี่ คือแม่เป็นไก่ดำมองโกครับ รูปลักษณ์ได้พ่อมาทุกอย่างเลยครับ สีขน นั่น นั่น จิกเก่ง สีขนขาวได้พ่อทุกอย่างครับ ขามีแซมจุดดำเหมือนแม่ครับ แต่ว่าหน้าตารูปลักษณ์ได้แม่บ่มีผิดเลยครับ เป็นแม่ไก่ดำมองโกครับ นี่ ส่วนที่มีหงอนต่างๆ หงอนน้อยๆ นี่เป็นเล็กฮอร์นขาวครับ นี่ครับ ตัวอ้วนสมบูรณ์แข็งแรงครับ ก็เป็นตัวผู้ครับ สำหรับตัวนี้ ตัวใหญ่เนี่ย เป็นตัวผู้ ซึ่งลักษณะนี่เหมือนแม่บ่มีผิดเลยครับ แตกต่างแค่สีขนครับ แม่เขาจะเป็นสีออกน้ำตาล เป็นสีออกน้ำตาล นี่ครับ ธรรมดาครับ นอนบางตัวก็ นี่ ชุดนี้ นี่ก็เป็นลูกไก่ดำมองโกครับ แม่ดำ สงสัยยีนพันธุกรรมจากพ่อเพิ่นจะได้หลายครับ เพราะเป็นเชื้อพ่อเป็นขนสีขาว แต่ว่ารูปลักษณ์ได้แม่ สีสันได้พ่อครับ สำหรับไก่ชุดนี้ นี่ครับ แต่ว่าถ้าเบิ่งเนื้อเพิ่นดีๆ ถ้าตะกุยขนเบิ่ง เบิ่งสีเนื้อนี่ครับ เป็นสีดำเหมือนแม่เลยครับ เป็นเนื้อดำครับ เนื้อดำหนังดำ แต่ตอนน้อยๆ นี่ ขานี่ก็เป็นขาดำครับ แต่ว่าพอใหญ่มาเริ่ม จะเป็นด่างๆแล้วครับ หลายๆตัว แต่ว่าพวกเนื้อพวกหยังนี่ยังเป็นดำครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นตระกูลไก่ไข่ลูกผสมหรือไก่ไฮบริดครับ โดยเฉพาะตัวในครับ เห็นไหมครับ ขาดำชัดเจน นี่ครับ ขาดำสลับครับ เพราะว่า นี่ครับ หงอนสั้น โหดครับ หวงครับ ให้จับแหน่บ่ได้แล้วครับ เพิ่น แน่ จะออกมาทำไม ฮะ จะออกมาทำไม จะไปไหน ไปเที่ยวไม่ได้ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ขี้ดื้อครับ นี่เป็นไก่ที่ขี้ดื้อ ตัวนี้จับเล่นได้ครับ บ่แคะ บ่คือข้างในตัวน้อยๆครับ นี่ตัวนี้ นะ พอดู พอดู นี่เห็นป่ะครับ สีดำชัดเจนครับ เป็นเนื้อดำครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทดสอบลองผสมเบิ่งครับว่า มันสิออกมาเป็นในรูปลักษณ์แนวใด ก็เสียดายแม่เพิ่นอยู่ครับ ชุดนี้ก็ติดจองหมดแล้วครับ เตรียมออกเดินทางไปเมืองเหนือครับ ปีใหม่ครับ ลูกค้าได้จองไว้แล้วครับ ทั้งหมดเก้าตัว ชุดปล่อยสวนครับ เพิ่นจะเอาไปปล่อยสวนครับ ไว้เลี้ยงกินไข่ครับ มา มา ขึ้นมา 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 เป็นไก่ที่ขี้สงสัยครับ เป็นไก่ที่บ่คุ้นกับคนครับ ถึงเฮาสิเล่นกับเพิ่นปานใดก็บ่ค่อยคุ้นนำคนครับ โดยสัญชาตญาณของพ่อแม่ไก่ขาวเล็กฮอร์นครับ เพิ่นสิบ่ให้จับตัวง่ายๆครับ แต่ว่าเวลาเฮาเข้าใกล้เข้าหยังนี่ก็พอได้อยู่ครับ ก็แค่พอเฮาสิจับเพิ่น เพิ่นสิหนีครับ เพิ่นสิบ่ให้จับ ก็เหมือนตกใจครับ นี่จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว ที่เพิ่นให้จับ ด้วยความคุ้นเคยครับ เวลาได้ยินเสียงมาให้อาหารเพิ่นก็สิแล่นมาก่อนหมู่เลยครับ นี่ครับ หน้าตาดูดี นี่ครับเอกลักษณ์ของไก่ดำมองโกครับ หงอนเพิ่นจะเป็นหงอนแบบนี้ครับ นี่หงอนเป็นจุ่มๆแบบนี้ครับ บ่แม่นหงอนตั้งๆ นี่ถ้าหงอนตั้งๆแบบนี้ เป็นเล็กฮอร์นครับ เออ อ่ะ ไปไหน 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 ไม่ลงนะ ไม่ลงนะ เริ่มใหญ่แล้วครับ ก็เริ่มสิหัดขันแล้วครับ เริ่มตีปีกโก่งคอแล้วครับ ก็คงจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ แต่ว่าผมจะต้องไปหาแม่พันธุ์ที่เป็นดำมองโกมาอีกครับ เพื่อเอามาผสมกับเพิ่น เนี่ย ตัวเนี้ย เพราะตัวนี้ผมขอลูกค้าไว้ว่า ขอเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ก่อนครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อแม่ดำมองโกมาครับ เพื่อเอามาผสม แล้วก็มาทดสอบลูกอีกว่าจะออกมาแล้วสิเป็นสีสันรูปลักษณ์แบบใดครับ ก็เท่าว่าตัวนี้เป็นลูกผสม 50-50 ดำมองโก 50 แล้วก็ไก่ไข่เล็กฮอร์นขาวหงอนจักร 50 ครับ พ่อเป็นเล็กฮอร์น แม่เป็นไก่ดำมองโก นี่ครับ นี่เห็นไหม สี นี่ครับ สีดำ ไว้ อย่าเหยียบดิ สีดำ ครับ มา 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 พอดู พอดู นี่แหละครับผม เสน่ห์ของการเลี้ยงไก่ ผสมผสานความชอบ แล้วก็ส่วนตัว แล้วก็เลี้ยงอนุรักษ์ เชิงอนุรักษ์ครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตก่อนครับผม สวัสดีครับ